สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในส่วนของตัว HAMhaert ซี บี อ่าแก้ไขนะครับเป็น AR แปด เนาะ AR แปด ก็มาอยู่ในส่วนของการใช้งานฟังก์ชัน Scan นะครับ แล้วก็การเปิดปิดระบบเฝ้าฟัง สอง ช่องนะครับครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าเรื่องการเปิดปิดระบบเฝ้าฟัง สอง ช่องนะลูกค้าทำได้โดยการกด F นะครับนะครับ กด F แล้วก็ตามด้วย เอ บี นะครับลูกค้าปึ๊บเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้มันจะ standby แค่ช่องเดียวก็คือมันแสดงขึ้นมาหนึ่งบรรทัดแล้วด้านบนมันก็จะแสดงเป็นกำลังพลังแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราอยากจะใช้บรรทัดบนใช่ไหมเราก็กดขึ้นไปข้างบนนะครับ พอเราอยากจะใช้บรรทัดล่างแล้วกดแบบนี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นการ standby บรรทัดที่เราเลือกแค่นั้นเองนะไม่ไม่ได้ standby สองบรรทัดนะนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ Scan นะครับ การ Scan สมมุติว่าลูกค้าต้องการ Scan นะครับ ก็ให้กด F นะครับ กด F แล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์นะครับครับ ตัวเครื่องก็จะวิ่ง Scan เห็นไหมครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะ Scan ได้ทั้งโหมดช่องความจำแล้วก็โหมดความถี่ปกตินะครับ สามารถที่จะ Scan ได้ทั้งสองโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องความจำหรือว่าช่องความถี่ปกตินะครับ วิธีการหยุด Scan ก็กดไปที่ปุ่ม F เหมือนเดิมนะฮะลูกค้า ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการเฝ้าฟังสองช่องอีกทีหนึ่งแล้วกดค้างกดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะปึ๊บแล้วก็กดปึ๊บนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะ การเข้าออกอาการเฝ้าฟังสองบรรทัดนะครับ หรือจะเป็นการ Scan ช่องความจำนะครับ ส่วนช่องความถี่นะครับ ลูกค้าต้องออกจากช่องความจำก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ในความถี่ใช่ไหมครับเราอยู่ในช่องความจำนะครับ เราจะ Scan ช่องความถี่แล้วก็กดค้างไว้นะครับกดค้างแล้วทีนี้สังเกตนะฮะตัวนี้นะครับ เลขตัวเล็กๆตรงนี้มันจะหายไปนี่คือเราออกมาที่โหมดความถี่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เราต้องการ Scan ใช่ไหมเราก็กด F นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะวิ่ง Scan แบบนี้เห็นไหมครับนะครับ Scan ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว HAMhaert AR แปด นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการใช้ฟังก์ชัน Scan แล้วก็ การปิดเปิดฟังก์ชันเฝ้าฟังสองช่องนะครับของ AR แปด ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตัวเครื่องนะครับว่าจะสั่งซื้อหรือต้องการให้ทางร้านดำเนินการยื่นขออนุญาตให้ ก็ติดต่อเข้ามาทั้งข้อความเพจแล้วก็ข้อความไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ